สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงอ่ะ
ครับผมพีทวสุธรนะครับวันนี้ก็มาใน Fan Meeting Music Man ครับผม
อ่าครับ
ครับผมปาลินเตชะชนะชัยครับเป็นเจ้าของ Honah Lee ครับ
เดี๋ยวขอสอบถามคุณปารินกันนะคะสำหรับการแบบว่ามาสนับสนุนในงานแฟนมีตนี้ของพี่พีททำไมถึงเลือกพี่พีท
ครับ ก็ตอนเรา เลือกพรีเซนเตอร์ครับเราเลือกจากหลายๆท่านที่เรามองว่าเหมาะสมฮะ คุณพีทวสุธรคือคนที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับที่จะเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของ Honah Lee
อ่าค่ะอยากให้ทางแบรนด์พูดหน่อยค่ะว่าแบบตัว Honah Lee เนี่ยเป็นแบบเกี่ยวกับอะไร
เป็นสินค้าเรื่องเครื่องประดับครับที่เรานำความเชื่อต่างๆมาผสมผสานในการออกแบบครับให้ออกมาในสไตล์มินิมอลทำให้ทุกๆเพศสามารถสวมใส่ได้ในทุกๆวันครับ
อืมทำไมเราถึงแบบ มาหันมาทำในส่วนแบรนด์ที่เป็นตัวนี้คะ
ก็ผมโตมากับเครื่องประดับตั้งแต่เด็กๆครับ แล้วก็เลยมีความชอบด้านนี้เป็นการส่วนตัว
อืม
แล้วพอโตมาก็เลยอยากลองทำเรื่องเอาความเชื่อมาผสมผสานกับเครื่องประดับ
อืม
ให้ออกมาในสไตล์มินิมอลอะครับ
อืม
เพื่อให้ทุกคนสามารถสวมใส่ได้แล้วก็คนที่มีความชอบด้านความเชื่อสามารถพกไปได้ทุกๆที่
อืม product ตัวไฮไลท์ของเราเนี่ยคืออะไร
เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมครับจะมีงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์พร้อมกับ product ทั้ง8คอลเลกชันอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการครับรอติดตามได้เลยครับ
เราพอจะ spoil ได้ไหมคะว่าคอลเลกชันนี้มันจะแบบว่าแตกต่างจากที่เราเคยเห็นในแบรนด์อื่นๆความเป็นเอกลักษณ์ของ Honah Lee อะค่ะ
เราเน้นไปด้านการนำเครื่องประดับเพราะที่สื่อถึงความสวยงามครับรวมถึงการเอาความเชื่อมาผสมผสานกันให้มันออกมาในสไตล์มินิมอลครับ เพื่อให้มันสวมใส่ง่ายในทุกๆเพศทุกๆวัยสามารถสวมใส่ได้ครับ
ถ้างั้นรบกวนคุณปารินฝาก แฟนๆแล้วก็แบรนด์ Honah Lee ให้รอติดตามในเดือนกรกฎาคมหน้าเลย
ครับวันที่ 21 กรกฎาคมครับจะมีงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์พร้อมคอลเลกชันของเราอีกครั้งครับอย่างเป็นทางการ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมออกมาเรื่อยๆครับติดตามรอกันได้เลยครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ
Insert ก่อนค่ะ